เราจะพาไปดูเบื้องหลังนะคะของคู่นี้เลยค่ะ
อืม
เบื้องหลังปฏิทินปี 2021 นะคะณเดชน์และญาญ่านะคะ นี่ก็อยู่ในเดือนมีนาคมค่ะ สังเกตไหมคะว่าณเดชน์มาในลุคหนุ่มหล่อน่าค้นหา
อืม
เพราะว่าใส่ ชุดสูท oversize ค่ะ ซึ่งเห็นบอกว่ากำลังเป็นแฟชั่นอยู่ในตอนนี้ด้วยนะคะส่วนญาญ่าเองค่ะ
อ่าใช่ใช่
ก็อยู่ในชุดสูทสีดำเช่นกันนะคะ ทั้งสองบอกว่าเสื้อผ้าที่ใส่ถ่ายทำเนี่ยนะคะ ก็เรียกว่าแฟนๆเองสามารถที่จะนำมาใส่เดินตามท้องถนนได้ด้วยนะใช่ค่ะ
โอ้ย ได้ใช่ไหมคะ
ประยุกต์กับชีวิตประจำวันของเรานี่แหละค่ะ
เดินแบบนี้หรือเปล่า
เดินจับ
เดินแบบนี้
คะ
มือเดินอิงแนบกันแบบนี้
เลยค่ะ เห็นบอกว่าเบื้องหลังการถ่ายทำนี่หวานกว่านี้อีกนะคะมีการขี่หลังกันจับ
อืม
โอ
มือกันนะคะแล้วก็
้ย
เดือนของทั้งสองคนนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยตั้งใจจะสื่อให้เห็นถึงอะไรกันแน่ไปฟังค่ะ
อืม
เดือนของเราก็คือจะเป็นแบบ เหมือนเดินอยู่ไม่ได้สนใจกล้องแค่แบบ in the moment อะไรอย่างนี้ต้องการก็คือความธรรมชาติแค่นั้นเลยค่ะ เดินไปเดินมาให้ chemistry มันทำงานของมันไปเอง
ประมาณว่า อยากให้เป็นคู่รักที่อบอุ่นประมาณเนี้ยครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
วันธรรมดาธรรมดาอันนึงที่เราเดินข้างถนน
ใช่ใช่ ไม่ได้อยากให้โพสต์มากอยากให้เป็นไลฟ์สไตล์อยากให้เป็น candid ประมาณนั้นอะไรเงี้ย
lifestyle yeah หวังว่าคนดูเราจะรู้สึกถึงความรู้สึกที่เราแบบว่าโฟกัสแค่ซึ่งกันและกันสำหรับการเซ็นปฏิทินปีนี้
มารอลุ้นเลยว่าจะมีกิจกรรมหรือมีการช่องทางการรับปฏิทินยังไงนะครับผม
Yeah.
ค่ะ ก็คือไม่ได้มองถนนนะคะ
มองกันและกัน
มอง chandelier
เสื้อผ้านี่ยังพอจะแต่งตามได้นะคะแต่คนข้างๆนี่หายากจริงเลยนะคะ
โอ้น่ารักอ่ะ